สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาเติมปุ๋ยให้กับทุเรียน พันธุ์ทุเรียนของเราจะเป็นทุเรียนพันธุ์แดงอินโดนะทุกคน เนี่ยเราปลูกได้ ลงพื้นมาได้สองเดือนแล้วทุกคนลงดินสองเดือนแล้วเนาะหลังจากที่ว่าเราเอามา วางไว้ในบ้านก็ประมาณสามหรือสี่เดือนทุกคน เอามาลงดินก็สองเดือนรวมแล้วก็ทุเรียนเนี้ยซื้อมาจากร้านก็ประมาณตีไปประมาณหกเดือนแล้ว นี่เรามาลงก็คือตอนนี้เขารัดดีแล้ว เราก็จะมาเติมปุ๋ยให้เขา ให้เขาได้ สะสมอาหารเขาเนาะแล้ววันนี้เราก็จะมาก่อนที่เราจะเติมปุ๋ยให้เขานี่เราจะมาดูโคกเขาก่อนทุกคนไปไปดูกันเลย ที่จะเราจะเติมปุ๋ยให้เขาเราดูก่อนวันนั้น น้ำเราหัวน้ำเราหลุดทุกคนหัวน้ำเราหลุดเนาะ หลุดนี่ เราก็ไม่ได้ทากาวคราวนี้เราจะ เอากาวมาทา ถ้าถ้าน้ำแรง เขาก็หลุดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เราอดน้ำมังคุดเราให้ไม่ตรงกันทุกคน แล้วก็จะปิดหัวมังคุดแล้วก็ให้น้ำทุเรียนอย่างเงี้ยพอเปิดไปทีมันจะแรงมากเพราะน้ำมันดันความดันมันสูงความดันมันแรง เราก็ไปดูโคกเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้คือเรา สีน้ำส้มๆนี่ก็คือ ยาเป็นยาป้องกันปลวกนะคะ อยู่ใต้ดินนะคะ เนี่ยเราต้องโรย สาม ก็ปีปีละประมาณสักครั้งหรือสองครั้งก็แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่สะดวกสบายเนาะ นี่เราก็จะมาถอนหญ้าออก เอาหญ้าออกรอบๆเขา ก่อนที่จะโรยปุ๋ยแล้วก็ทำความสะอาดเขาหน่อยทุกคน ก็มีมีต้นเดียวที่เราเอามาปลูกพันธุ์แดงอินโดเนาะเพิ่งปลูกต้นเดียวส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่หมอนทอง นี่ ใบเขาแตกเงี้ยแล้วก็มาเติมนี่แน่ เนี่ยที่ขาดไม่ได้ก็คือทุกคน นี่ มานอนกิน ป่านนี้ยังไม่ไปเลย สายแล้วก็ไปได้แล้วจะมานอนกินทั้งวันทั้งคืนได้ไง นี่ที่สำคัญยาป้องกันแมลงนะทุกคน เราต้องเอามาฉีดนะอย่างนั้นก็เขากินอย่างเงี้ย ทุเรียนเราพลาดโอกาสนี่ทั้งกินทั้งขี้ใส่ทุกคนนี่ พูดแบบไม่สุภาพเนาะ อันนี้อ่ะเราก็ปล่อยเขาไป ก็อย่ามากินนะเขาอิ่มเลยแหละทุกคนแต่เราจะเอายาฆ่าแมลงอ่ะมาป้องกัน เอามาฉีดด้วยทุกคนป้องกันไม่ให้เขาเข้ามากัดก็ถือว่าเขาเข้ามาแล้วนี่ เขาเรียกว่าแมลงปีกแข็ง อ่ะหลังจากนั้นเราจะมาดูทุกคนโคกของเรานี้เราทำซาลาเปาเล็กเนาะทำโคกเล็กเนี่ย เนี่ยรากเขาก็ขึ้นมา ที่จริงอ่ะ เนี่ยรากรากเขาเวลาที่เราปลูกทุเรียนเราต้องให้ ให้รากเขาเปิดหน้าหน้าดินนะเปิดหน้าเขาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปกบเขานะทุเรียนไม่เหมือนพันธุ์อย่างอื่นนะทุกคนถ้าเรากบหมดหน้าเนี่ยเขาก็จะทำการแบบหายใจไม่ค่อยได้ในที่สุดเขาก็จะตายนะทุกคน ตอนนี้เราก็เสริมโคกเรียบร้อยแล้วทุกคน เสริมโคกทุเรียนเนาะเพราะว่าทุเรียนเรา ไม่ว่าจะซาลาเปาใหญ่หรือว่าโคกใหญ่โคกเล็กอ่ะ เวลาให้น้ำอ่ะเขาก็จะ แจบลงไปเขาจะลงไปแบบว่า เจือนไปพี่น้อง คือว่าเจือนเนาะภาษาอย่างกับหูเจือนเขาเรียกว่า มันแจบมันจมถึงน้ำมันก็ลงไปอย่างเงี้ย เราเห็นรากเขาแบบเขานั้นมากแล้วก็ มาถมเขาหน่อยทุกคน แต่ว่าเรื่องถมนี่เราก็เนี่ย เราก็เอาไว้ส่วนนี้เราไม่ได้ถมมิดนะ ถ้าถมมิดบางๆก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถมแบบนั้นเลยก็ แต่ก็มีบางท่านที่เขาบอกว่าโอ้ยก็ ถมไปเลยก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรทุกคนก็เราก็ไม่อยาก อยากซื้อซ้ำๆอ่ะเนาะไม่อยากซื้อพันธุ์ทุเรียนซ้ำๆอ่ะไม่อยากทดลอง ถ้าทดลองมาแล้วมันตายจริงๆนะทุกคนเคยแล้วสวนแม่น้องไอติมอ่ะที่ปลูกอยู่แปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงานอ่ะ ตัวนะ มันเป็นดินเหนียวแล้วเราปลูกลงไปแข็งๆแล้วฝนตกลงมาใส่ ลงไปปิดหมดเลยอ่ะปิดหน้าแบบนี้หมดเลย ในที่สุดอยู่ได้ไม่ถึงเดือนก็ตายเกือบหมดสวนนะทุกคนอันนี้คือประสบการณ์แล้วนะต้องได้พูดให้ฟังนะทุกคน เอาต่อจากนี้ไปแล้วก็มาเสริมโคกเล็กๆแล้วแล้ว วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยแล้วทุกคนมาเติมปุ๋ยปะมาเบิ่งกันเลยเด้อ ปุ๋ยของเราก็ เป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะทุกคน เนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยแบบเนี้ย อ่ะ แล้วแต่ทุกท่านว่าถนัดแบบไหนก็ใส่ไปเลือกใส่ไปทุกท่าน อันนี้ส่วนแม่น้องติมเขาจะใส่นิ้นเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะทุกคน เราก็จะใส่ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนอุ้ย ประมาณนี้คนโอ้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนี้ตลกนะทุกคนพูดให้มีตลกหน่อยให้ เอฟ ซี จะโอ้ยใส่บรรณตายพูดดีว่า ประมาณนี้นะทุกคนเพราะต้นประมาณนี้อ่ะหยุบเอาแต่ก่อนนี้จะเป็นหยิบหยิบน้อย อันนี้จะหยิบใหญ่ขึ้นมาหน่อยทุกคนเพราะว่าเขาก็เริ่ม หลายเดือนแล้วมั้ง หลายเดือนแล้วทุเรียนไม่พุ่งก็ทุเรียนเขาเอามาเก็บไว้ในบ้านตั้งหลายเดือนทุกคนไม่ได้ลงเราก็จะโรยนะทุกคน เนี่ยเราโรยรอบๆนอกนี่นะมิ่ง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  อ่ะโรยไปโรยไปโรยไปอ่ะ อ่ะโรยรอบๆนอกนะทุกคน อ่าก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย อ่ะเราก็ใส่ไม่หมดหรอกเราก็กะเอาเนี่ย นี่อย่างเงี้ย นี่ก็จะอยู่เป็นวงอย่างนี้ทุกคน และคราวนี้พอหลังจากที่เราใส่แล้วเราก็อย่าลืม มาให้น้ำน้ำเด้อเพราะว่าปุ๋ยนี่ถ้าไม่ให้น้ำนะทุกคน ไม่ให้น้ำเขา มันก็จะระเหยนี่ปุ๋ยนี่เขาระเหยเร็วนะ เขาเดินโดนอากาศโดนแดดเผาเขาก็ระเหย ระเหยไปแล้ว ทุเรียนเรานี่ให้ไปก็ไม่ได้กินเลยนะปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้กินเลยคือระเหยไปในอากาศเลยก็หลังจากที่ว่าเราให้ไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน แล้วก็ให้น้ำไปเลย เติมน้ำไปเลยทุกคน ให้ปุ๋ยเขาละลายลงไปในดินซึมซับลงไป ก็คือจะได้คุณภาพจะได้กินแบบ อย่างไม่ได้กินถึงร้อยก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แหละทุกคนเนาะ เอ้าแม่น้องไอติมคือบอกว่าวัน เหมือน คนแบบ อย่างเขาว่า วิชาการหลายแท้ ก็ว่าเรื่องจริงทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะวิชาการเขาจะพูดอีกแบบหนึ่งแต่แม่น้องไอติมนี่ วิชารู้เรียนรู้ทุกคนเรียนรู้เรียนรู้ไปด้วยกัน เนาะอะ ตอนนี้เราก็ ให้ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วทุกคน เสร็จเรียบร้อย เราเติมดินไปข้างๆเราเสริมดินเนี่ยก็เสร็จแล้วอันนี้เราก็จะ เอาน้ำมาให้เขานะทุกคนเอาน้ำมาลดให้เขาแล้วก็อย่าลืมมาฉีดยาฆ่าแมลงให้เขาด้วยเพราะกำลังแตกอ่อนเนี่ยฆ่าแมลงเข้ามากินก็คือ ค่ะนี่ก็พลาดโอกาสไปหลายเดือนนะทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมลุยสวนขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อทุกคน